วันนี้เราเปิดภาพเดือนกุมภาพันธ์วันที่ ห้า กุมภาด้วย จุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ Happy Chinese New Year นะครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตอาคาร แซด วัน กันแบบจุกๆนะครับ ไปดูกันครับทุกคน เราเข้ามาแล้วทุกคนที่กวนเกษียรสมุทรนะครับ วันนี้นะครับเริ่มมีกรุ๊ปทัวร์ทยอยเข้ามานะครับ ผมเดินผ่านเข้ามาเห็นเวลาในการรอผ่าน process นะครับ Security Checkpoint แล้วก็ Passport Control นะครับจนมาถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปที่อาคาร แซด วัน ตรงป้ายข้างหน้านะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ เกือบ ยี่สิบห้า นะฮะ จะมีเที่ยวบินที่เดินทางออกที่อาคาร Satellite One อยู่หลายเที่ยวบินอยู่นะฮะ หนึ่งในนั้นคือ Starlux Airlines นะครับ เที่ยวบินปลายทางไทเปนะฮะ ตอนบ่ายสองห้าสิบนะครับ ใกล้ boarding time มากๆแล้วฮะ จะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารที่มารอรถ เอ พี เอ็ม ไปฮะ ไปดูกันต่อครับ คือมาถึงสถานี Satellite One นะทุกคนกับบรรยากาศของผู้โดยสารทรงไทเปที่ กำลัง <laughs> ผมไม่แน่ใจนะเร่งรีบเพื่อไป boarding นะครับ ที่อาคาร Satellite One หรือเปล่านะฮะ ไปดูกันฮะ เอาละทุกคน เรามาถึงกันแล้วนะ ไม่รู้ด้วยว่า gate ไหน อ่ะเอาชัวร์ดีกว่าครับ ผมไม่อยากจะเดินตามไปนะ ขอเช็คตารางเที่ยวบินก่อนดีกว่าครับ ไปดูตารางเที่ยวบินขาออกที่เดินทางที่ Satellite One กันแบบเร็วๆนะทุกคนอ่ะ บ่ายสอง ยี่สิบห้าการบินไทยจาการ์ตา ที จี สี่สามสองนะเกตอ้าว gate ปิดไปแล้ว อันนี้คือออกไปแล้วนะครับบ่ายสองยี่สิบห้าอ๋อเลยเวลานะฮะ เครื่องบินจากไหนอีกเออเป็นลุงแอร์นะครับหางโจวบ่ายสองสี่สิบห้านะเพราะยู ยู เค หนึ่งสอง สี่ อี สองอ๋อไม่ใช่สิ อ่าลุงแอร์นะครับหนึ่งสองห้าไฟนครนะครับ เอส หนึ่งสองห้าอุ้ยไกลเหมือนกันนะ มี Starlux Airlines ของไทเป เจ เอ็กซ์ เจ็ดสี่สองนะครับ ขึ้นเครื่องนี่กำลังจะเปิดแล้วนะฮะฮ่องกง ที จี หกสามแปดนะครับ เอส หนึ่งหนึ่งสอง เอ นะครับ ไปควบกับ Air Canada นะครับ น่าจะไปเวียนที่ฮ่องกงก่อนนะครับ และมีตอนบ่ายสามห้านาที เวียเจ็ตแอร์ ดอท คอม ฮานอยนะครับ วี เจ เก้าศูนย์สองอ๋อไฟนครหนึ่งสองสาม อุ้ยทุกคนเริ่มมีเที่ยวบินมาเดินทางออกที่ Satellite One เยอะขึ้นนะเนี่ยเห็นหลายเที่ยวบินแล้วฮะ แล้วก็มีช่างให้นะครับเวเจ็ตแอร์ด้วยนะครับ ตอนสี่โมงสามสิบนะครับ เอส หนึ่งศูนย์เก้า มีการบินไทยไปสิงคโปร์นะครับ เอส หนึ่งหนึ่งสี่ เอ ตอน สี่โมงสามสิบห้า นะครับ ในภาพรวมน่าจะมีประมาณนี้ ซึ่งถือว่าเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ เอาละฮะ จะได้เห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินวิ่งแบบนี้นะครับ ดูทรงแล้วผู้โดยสารที่เดินทางออกไป ขึ้นเครื่องนะครับ จะไปทางฝั่งทิศตะวันทิศตะวันตกนะครับ เอส หนึ่งหนึ่งหก จนถึง เอส หนึ่งสองห้า นะครับ ตามไปดูกันครับ มาแล้วครับ ข้างหลังผมจะมีอีกหลายท่านที่วิ่งกันแบบนี้นะครับ กับ เที่ยวบินที่จะเดินออกนะครับ เดินทางออกนะครับ ที่อาคาร Satellite One ในช่วงเวลานี้นะครับ มาถึงที่ gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า ทุกคน Starlux Airlines ผู้โดยสารเหลือประมาณหนึ่งครับทุกคน บางส่วนน่าจะเข้าไปข้างในกันหมดแล้วฮะ เพราะว่าขึ้น final call เลยบอกอ้อเรียก gate ขึ้นเครื่องนะครับ เจ เอ็กซ์ เจ็ดสี่สอง นะครับ ซึ่งจริงๆนะผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ตรง gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ มีร้านใหม่มาเปิดหนึ่งร้านนะก็คือ Brew and Bites นะครับ Mango Tree นะครับ บรรยากาศถือว่าชิลๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเต็มที่เรามาถ่ายกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
各位旅客请注意，现在
แต่ตอนนี้นะครับที่ประกาศกันอยู่นะผมไม่แน่ใจเสียงเข้าเข้าไปในไมค์ของผมหรือเปล่านะ จะมีเที่ยวบินที่เดินทางนะครับ ออกที่ประมาณ gate เอส หนึ่งสองหก หรือเปล่านะทุกคน เห็นวิ่งกันไปทางนู้นกันเพียบเลยฮะนะป้ายน้องๆมาถือ final call วี เจ เก้าศูนย์สอง ผมว่าไปฮานอยแหละ ไปฮานอย หนึ่งสองหก คือไกลมากนะทุกคนอยู่ฝั่งนู้นเลย มี gate หนึ่งคือ gate เอส หนึ่งสองหนึ่งนะทุกคน ผมไม่แน่ใจเที่ยวบินอะไรเอ่ย อ่ะ วี เจ แปดศูนย์สี่ โฮจิมินห์ซิตี้ gate open นะครับ gate เอส หนึ่งสองหนึ่ง ทุกคนข้างหน้า ยังไม่เรียกนะครับ ยังไม่เรียก gate open แล้วนะครับ แต่ยังไม่เรียกรอกันก่อนฮะ นู่นนะ ข้างหน้าผมนะ <laughs> ผมว่าต้องไปอีก gate หนึ่งดีกว่านะ เห็นผู้โดยสารกำลังเดินแบบเร่งรีบมาก โซนจีนเนี่ยเลยหางโจวไปเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจนะ คือด้วยความที่เรารีบดูนะครับ แล้วก็รีบเดินตามผู้โดยสารนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันหน้างานนะครับว่าเป็น gate อะไรและเที่ยวบินที่เดินทางปลายทางที่ไหนกันนะครับ อ่า gate เอส หนึ่งสองสาม นะ Vietjet Air นะครับฮานอยน่าจะเป็น gate นี้นะฮะ ที่ผู้โดยสารกำลังเดินเข้าไปนะทุกคน final call แล้วด้วย อ่าฮะ วิ่งกันหน่อยฮะ ตอนนี้ ทันอยู่นะฮะ แต่ว่าไกลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นใครจะเดินทางมาที่ Satellite One นะครับ เผื่อเวลากันด้วยนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ gate ของอาคาร Satellite One เปิดใช้งานกันเพียบมากขึ้นนะครับ มีหลายเที่ยวบินนะครับ ที่มันใช้ใช้ใช้งานที่นี่กันเยอะมากขึ้นด้วย ข้างหน้าคือเครื่องบินนะครับของ vietjetair dot com นะครับ ปลายทางที่ฮานอยนะครับ gate เอส หนึ่งสองสาม นะครับทุกคน ดูบรรยากาศพี่ๆที่เขากำลังทำงานกันนะกำลังน่าจะโหลดกระเป๋านะครับ เอ๊ะผมไม่แน่ใจโหลดกระเป๋าลงหรือขึ้นนะเนี่ยอันเนี้ย น่าจะมีเที่ยวบินที่มาเทียบเครื่องบินที่นี่นะครับ Arrival นะครับ กับ Depart เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่คือ gate เอส หนึ่งสองสาม เรียก Final Call แล้วด้วย ผู้โดยสารที่เดินทางไปฮานอยกำลังเดินเข้ามา ทุกคนจริงๆไกลๆนะเห็น gate เอส หนึ่งสองห้า นะครับ มีเจ้าหน้าที่ของสายการบินมารอ อุ้ยผู้โดยสารวิ่งมาด้วยอ่ะไปไหนเอ่ยผมไม่แน่ใจนะเที่ยวหน่อยมากแล้วอะด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะฮะกำลังจะเข้าไปครับ ขอให้ทันนะฮะ สังเกตนะครับทุกคน gate ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ทางเดียวกับ main terminal นะครับ ก็จะเป็นเลขคี่ทั้งหมดนะครับทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นเลขคี่ทั้งหมด ซึ่งเราสามารถเดินจากจาก gate เอส หนึ่งสองสาม นะครับ ไป gate เอส หนึ่งสองหนึ่ง ข้างหน้าได้เลยนะครับ ซึ่งน่าจะยังไม่เรียกขึ้นเครื่องนะครับ เราเดินจนมาถึง gate เอส หนึ่งสองหนึ่งครับทุกคนตะกี้ฮานอยใช่ไหมอันนี้โฮจิมินห์นะครับ เวียเจ็ตแอร์ ดอท คอม นะครับ นั่งกันเต็มนะครับ แต่ว่านั่งกันได้แบบโล่งๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปข้างล่างดีกว่า ตรงนี้นะครับ ไปดูบรรยากาศที่พักผ่อนหย่อนใจข้างล่างนะครับ เดินลงไปกันได้ ลงมาแล้วข้างล่างทุกคนก็จะเป็นพื้นที่ของ International Arrival นะครับ แล้วก็จะสามารถมองเห็นเครื่องบินด้านนู้นอย่างง่ายๆเลยนะ ของ เวียเจ็ตแอร์ ดอท คอม ที่ gate เอส หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ อ่าฮะ รู้สึกว่ามีงวงช้างกำลังขยับเข้ามา ผมเดานะน่าจะมีเที่ยวบินที่มาลงที่นี่ก่อนที่จะเรียกขึ้นเครื่องนะครับ ข้างบนจะเป็นเวิ้งสวยๆของสามมิตินะทุกคน เป็นเหมือนกับหัวหัวโขนต่างๆอ่ะหลายๆแบบนะ signature นะครับ งานศิลป์ของไทยนะครับ หลายรูปแบบนะครับ แต่เป็นทรง modern นะครับ ก็ลงมาดูข้างล่างกันได้ครับ ตรงนี้ฮะ เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีกระจกให้มองเห็นกว้างๆนะครับ ขณะรอเครื่องนะครับ ก็จะชิวๆก็ได้เลย นี่ไผ่สีทอง เอ้ย ไผ่ไผ่สีเงิน แปลแล้วฮะ เอส หนึ่งสองหนึ่ง โฮจิมินห์นะครับ ซิตี้นะครับ ตอนบ่ายสองสี่สิบนะครับ กับจำนวนผู้โดยสารที่รออยู่ในเวิร์กนี้ อุ้ยผมว่ารอกันเยอะอยู่นะ อุ้ย เครื่องบินลำนี้รอกันเยอะอยู่นะ จริง gate ฝั่งทิศตะวันตก แม้จะเป็นทิศตะวันตก แต่ถ้าเกิดเป็น gate เลขคี่จะหันไปทาง main terminal นะครับ ก็จะเห็นแบบรันเวย์ taxiway ของเครื่องบินที่กำลังเดินเข้าออกใน main terminal ด้านนู้นได้ด้วย และเครื่องบินที่เราเห็นตรงหน้านะครับเป็นเครื่องบินของสายการบิน Starlux Airlines นะครับที่ gate เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะทุกคนเรียกขึ้นเครื่องไปแล้วนะที่เราเดินผ่านกันตะกี้นะ ปลายทางไทเปนะครับน่าจะเตรียมเดินทางออกกันแล้วแหละฮะพูดเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับบรรยากาศของการเดินทางที่อาคาร Satellite One นะครับ ยังมีอีกหลาย gate ที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับเพราะว่าน่าจะมีการทยอยดิวหลายๆสายการบินเพื่อมาใช้งานเทียบเครื่องบินที่อาคาร Satellite One กันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมถือว่ามีจำนวนหลายสายการบินมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็คึกคักมากขึ้นกว่าเดิมด้วยฮะ ผมเดินย้อนมานะทุกคน <laughs> เริ่มเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่วิ่งอีกแล้วนะฮะวิ่งอีกแล้วนะฮะ อ่าดังนั้นช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้เดินทางออกที่อาคาร Satellite One ยังยืนยันนะครับเผื่อเวลากันด้วยนะครับ ต้องรีบนะครับ <laughs> เดินจาก Main Terminal มาที่ Satellite One ด้วยนะครับเพราะว่า gate บางจุดก็ค่อนข้างไกลแม้ว่าจะมี walkway แบบนี้นะทุกคน Travelator แบบนี้นะครับก็ต้องเผื่อเวลากันนิดนึงนะครับจะได้นั่งกันชิวๆสบายๆนะฮะ มุมภาพที่ผมส่องไปอยู่นะครับเป็นทิศอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับ Main Terminal นะครับถ้าส่องไปใกล้ๆจะเห็นเป็นพื้นที่ที่เขากำลังปรับพื้นที่กันอยู่นะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นพื้นที่ของอาคาร Satellite ทู หรือ ทรี ต่อไปในอนาคตนะครับ อยู่ถัดออกไปจากด้านหลังของอาคาร แซด วัน ที่เราอยู่นะฮะตรงนี้คือ gate เอส หนึ่งหนึ่งแปด ครับมองทะลุไปก็จะเห็นเป็นเวิ้งสองก้อนตรงนั้นเลยเดี๋ยวเราติดตามกันครับว่าอนาคตจะเป็นพื้นที่ของอาคารอะไรฮะ ผมเดินลงมาชั้น International Arrival นะครับก็จะมีผู้โดยสารที่กำลังเข้ามาในตัวอาคาร ของ Satellite One เหมือนกันและแล้วข้างล่างก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับที่จะเดินกลับไปที่ Main Terminal ไปครับเราเดินขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อไป Main Terminal กันหน่อยฮะผู้โดยสารเยอะมากนะครับอาจต้องเบียดเข้าไปหน่อยถ้าไม่ทันเดี๋ยวรอรอบหน้าได้นะออกทุกสอง สองนาทีครับ ตอนนี้เราลงมาถึงที่ Main Terminal Station นะครับของ สนามบินสุวรรณภูมินะครับจากอาคาร Satellite One ที่ผมขอลองเช็คกับหมู่มวลกลุ่ม International Arrival ผู้โดยสารที่มาจากหลายเที่ยวบินมากๆฮะ เราเดินขึ้นมาแล้วที่นี่คือชั้นสองนะครับ Main Terminal นะครับ อาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับ ฝั่งข้างหน้าจะเป็นทางเข้าตมหมายเลขหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ผ่าน process แล้วก็ไปรับสายพานกระเป๋าได้เลยฮะ ออกมาที่ Exit B-Boy ทุกคน วันนี้เราออกมาพร้อมกับกรุ๊ปทัวร์นะครับทุกคน พูดได้เลยว่าช่วงนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวไทยยังคงคึกคักต่อเนื่องนะครับ และทางคือออกขึ้นเครื่องที่อาคาร Satellite One ก็อีกเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเดินทางของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์เริ่มมีหลายสายการบินนะครับ ไปใช้บริการที่อาคาร SAT-one กันมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ ว่าในอนาคตจะเปิดการใช้งาน gate ที่อาคาร Satellite One กันอีกเพิ่มเติมไหมฮะและเมื่อไหร่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ